สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนะครับสิ่งที่บัญญัติข้อที่สองห้ามคืออะไร คำตอบคือสิ่งที่บัญญัติข้อที่สองห้ามคือห้ามนมัสการพระเจ้าด้วยรูปของสิ่งใด หรือด้วยวิธีการที่ไม่ได้ถูกกำหนดโดยพระเจ้า และหัวข้อที่ห้าสิบสองนะครับบอกว่าเหตุผลที่ต้องยึดบัญญัติข้อที่สองนี้คืออะไร คำตอบก็คือเหตุผลที่ต้องยึดบัญญัติข้อที่สองนี้ก็คือ เพราะว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือเราพระองค์ทรงเป็นเจ้าของเราและพระองค์ทรงพระพิโรธในเรื่องการนมัสการพระองค์ พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวชัดเจนว่าพระเจ้าทรงหวงแหนครับเป็นผู้ที่หวงแหนหวงแหนประชากรของพระเจ้าพระเจ้าห้ามประชากรของพระเจ้านมัสการพระองค์เองด้วยรูป ด้วยของ ที่ ไม่ถูกต้อง ด้วยวิธีการที่ไม่ได้ถูกกำหนด เพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือเรา ที่ต้องยึดให้มั่นครับก็คือพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือเรา พระองค์ทรงเป็นเจ้าของเรา และ ถ้าเราไม่ทำตามในเรื่องการนมัสการพระเจ้าให้ถูกต้อง พระเจ้าก็จะทรงมีพระพิโรธ นั่นคือสิ่งที่ค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องนี้ เนื่องจากบัญญัติข้อที่สองนี้ถูกละเมิดบ่อย ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากจะให้เราที่จะมีโอกาสนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า และการนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าอย่างถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าจะประทานพระพรของพระองค์ให้กับเรา
ถ้าพระเยซูเสด็จมาวันนี้ พวกเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเยซูกลับมาด้วยราศี พวกเราจะว่าอย่างไร พระคริสเตียนที่ได้ทรงเลือกไว้ คือสิทธชนสะอาดสดใส มีอยู่ทั่วไปในโลกกว้างใหญ่ พระองค์อาจมาวันนี้ ชื่นใจยินดี ใจเราชื่นชมยินดี ชื่นใจ ยินดีสรรเสริญพระบารมี ชื่นใจ ยินดีถวายพระเกียรติราศี ชื่นใจ ยินดีพระองค์อาจม วันนี้ แล้วอาณาจักรมารต้องถูกทำลายเราอยากให้เป็นวันนี้ แล้วความโศกเศร้าไม่มีอีกต่อไป เราอยากให้เป็นวันนี้ ผู้ตายในพระเยซูฟื้นชีพเข้าสู่สง่าราศียิ่งใหญ่ เมื่อไรจะเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าเป็นวันนี้จะดี ชื่นใจ ยินดีใจเราชื่นชมยินดี ชื่นใจ ยินดี สรรเสริญพระบารมี ชื่นใจ ยินดีถวายพระเกียรติราศี ชื่นใจ ยินดีพระองค์อาจมา วันนี้ พระองค์ทรงเห็นเราสัตย์ซื่อหรือเปล่าถ้าพระองค์มาวันนี้ ไม่ต้องกลัวเมื่อเรายังคอยเฝ้าอยู่ พระองค์อาจมาวันนี้ เครื่องหมายหลายอย่างบอกเหตุการณ์นี้คือพระเยซูเสด็จกลับมา จงเฝ้าคอยท่าพระองค์จะมา ถ้าเป็นวันนี้จะดี ชื่นใจ ยินดี ใจเราชื่นชมยินดี ชื่นใจ ยินดีสรรเสริญพระบารมี ชื่นใจ ยินดีถวายพระเกียรติราศี ชื่นใจ ยินดี พระองค์อาจมาวันนี้
พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ค่อนข้างจะแสดงถึงความเข้มงวดของพระเจ้าในเรื่องบัญญัติข้อที่สองที่เกี่ยวข้องกับการห้ามนมัสการพระเจ้าด้วยรูป ห้ามนมัสการพระเจ้าโดยปั้นรูปขึ้นมาหรือใช้อะไรก็ตามที่ทดแทน โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับเฉลยธรรมบัญญัติที่สี่ผมจะเริ่มอ่านตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบหกนะครับ บัดนี้โอคนอิสราเอลจงฟังกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายให้ประพฤติตามเพื่อท่านจะมีชีวิตอยู่ และเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานแก่ท่าน ท่านทั้งหลายอย่าเติมแต่งถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ และอย่าตัดสิ่งใดออก เพื่อท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน ข้อที่หกครับ จงรักษาและทำตามกฎเหล่านั้นเพราะการกระทำอย่างนั้นจะแสดงถึงสติปัญญาและความเข้าใจของพวกท่านต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้ว เขาจะกล่าวว่า แท้จริงชนชาติใหญ่นี้เป็นประชาชนที่มีปัญญาและความเข้าใจ ข้อที่เก้าครับ แต่จงระวังตัวและรักษาจิตวิญญาณของตนให้ดีเกรงว่าท่านจะลืมสิ่งที่ในตาได้เห็นนั้น และเกรงว่าสิ่งเหล่านั้นจะสูญไปจากใจของท่านตลอดชีวิตของท่าน จงทำให้ลูกและหลานของท่านทราบเรื่องเหล่านี้ ในวันนั้นที่ท่านยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านที่โฮเรบ พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงรวบรวมประชากรให้มาหาเรา เพื่อเราจะให้เขาได้ยินถ้อยคำของเรา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงเราตลอดวันคืนที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เพื่อเขาทั้งหลายจะสอนลูกหลานของเขาด้วย ท่านทั้งหลายได้เข้ามาใกล้และยืนอยู่ที่เชิงเขา และภูเขานั้นมีไฟลุกขึ้นถึงท้องฟ้า มีความมืดเมฆและความมืดทึบคลุมอยู่ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับท่านทั้งหลายออกมาท่ามกลางไฟ ท่านได้ยินเสียงพระดำรัสแต่ไม่เห็นรูปสันฐาน มีแต่พระสุรเสียงเท่านั้น และพระองค์ทรงประกาศพันธสัญญาของพระองค์ต่อท่าน ซึ่งทรงบัญชาท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติตามคือพระบัญญัติสิบประการ และพระองค์ทรงจารึกลงบนศิลาสองแผ่น ในเวลานั้นพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านจะได้ทำตาม ในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น ข้อ สิบห้า สิบหก นะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดี เพราะในวันนั้นท่านไม่เห็นสันฐานใดๆ เมื่อพระยาเวห์ตรัสกับท่านที่โฮเรบจากถ้ำกลางไฟ จงระวังเถิด เกรงว่าท่านทั้งหลายจะหลงทำรูปเคารพแกะสลัก สำหรับตัวเอง เป็นรูปสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นรูปตัวผู้หรือตัวเมีย พี่น้องครับ ในข้อที่สิบเก้านะครับ พระวจนะพระเจ้า ทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องระวังตัวครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่า และจงระวังตัวให้ดีเกรงว่าเมื่อท่านเงยหน้าขึ้นดูท้องฟ้า ท่านเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวคือบริวารของท้องฟ้า แล้วท่านจะถูกชักนำให้นมัสการและปรนนิบัติสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่พระยาเวห์ของท่านทรงแบ่งสรรแก่ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้า พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้พูดชัดเจน นะครับผมขออธิบายเสริมเล็กน้อย ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เพราะต่อมาในพระคัมภีร์ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับพูดชัดเจนครับ จงระวังตัวให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะลืมพันธสัญญาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งทรงทำไว้กับท่าน และสร้างรูปเคารพแกะสลักเป็นรูปปัดสันฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงห้ามไว้นั้น เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ ทรงเป็นพระเจ้าที่หวงแหน พระคัมภีร์ได้กล่าวชัดเจนถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส เพราะเนื่องจากที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ บัญญัติข้อที่สองที่พูดถึงเรื่องของการห้ามนมัสการพระเจ้าโดยใช้รูปหรือใช้สันฐานหรือสร้างอะไรขึ้นมานะครับนั่นคือวิธีการที่ไม่ได้ถูกกำหนดโดยพระเจ้า และบัญญัติข้อที่สองนี้นะครับเป็นบัญญัติที่ถูกละเมิดอยู่บ่อยครั้งทีเดียว อาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องครับ การที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องนี้ให้ชัดเจน ก็จะทำให้หลายคนอาจจะรับไม่ได้ เพราะว่า ตัวเองนั้น อาจจะเคย ทำอย่างนี้มาก่อน ก็คือ กราบไหว้รูปของพระเยซู คริสเตียนในประวัติศาสตร์นะครับ ก็ บันทึกอยู่ครับว่า พยายามสร้างรูปภาพ รูปสลัก รูปปั้น รูปอะไรต่างๆนะครับของพระเยซูคริสต์ ในขณะที่พระวจนะของพระเจ้าสอนว่ามีพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว และพระเจ้าได้เปิดเผยให้กับมนุษย์ในสามบุคคลหรือสามพระภาคคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทั้งสามพระองค์นี้ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันในแก่นแท้ในสาระและทรงมีฤทธานุภาพและพระสิริ เหมือนกัน กระนั้นก็ตามครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงเตือนมนุษย์ผ่านผู้รับใช้ ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่ เราจะเห็นชัดเจนครับ อัครทูตเปาโล เตือนให้เราเห็นว่า เรา อย่าคิดว่าพระเจ้าเป็นสิ่งของ เราอย่าคิดว่าพระเจ้า สามารถที่จะ หาอะไร มาทดแทน หรือ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะระลึกและกราบไหว้ คำว่ากราบไหว้นั้น หลายคนก็นึกไปถึงการกราบไหว้ธรรมดาแสดงความเคารพนับถือ แต่ มันก็สามารถที่จะนำไปถึงการ เป็นรูปเคารพต่อไปได้ นั่นคือข้อควรระวังครับ ผู้ที่มีความเชื่อแบบโปรเตสแตนต์แบบพวกเรานะครับตระหนักดีถึงความผิดในเรื่องนี้คริสตจักรที่มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำรูปภาพของพระเยซูขึ้นมารูปปั้นของพระเยซูขึ้นมาหรือแม้กระทั่งรูปปั้นของบรรดาคนที่อยู่ในพระคัมภีร์ขึ้นมา กลุ่มนั้นนะครับเป็นกลุ่มที่เราเองนั้นจะต้องระมัดระวังครับ เราต้องไม่ให้ คริสเตียนนั้น โปรเตสแตนต์นั้น นมัสการรูปนั้น พี่น้องครับ โปรเตสแตนต์บางกลุ่มยอมรับจุดยืนของ นิกายแบบนั้น โดยคิดว่ารูปปั้นรูปเคารพหรือภาพวาด นะครับ โดยเฉพาะยิ่งภาพวาดที่แบบเป็นรูปธรรมดานะครับแขวนอยู่ตามบ้าน แสดงให้ระลึกถึงเท่านั้นเองจริงๆแล้วพี่น้องครับ พระบัญญัติข้อที่สองนะครับสั่งอย่างชัดเจนครับห้ามมนุษย์สร้างรูป ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือรูปภาพเสมือนใดๆเป็นรูปพระเจ้า พระเยซูคริสต์ขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ในขณะเดียวกันพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นความพยายามที่จะสร้างรูปปั้นหรือรูปวาด หรือแม้กระทั่งรูปภาพเสมือนใดๆก็ตาม เราจะเห็นว่าในคริสตจักรยุคแรกที่มีความเชื่อถูกต้องนั้น ไม่มีรูปปั้นเหล่านี้นะครับ ไม่มีรูปภาพเหล่านี้ พี่น้องครับนั่นคือความถูกต้องของคริสตจักรยุคแรก ที่เขาได้มีพื้นฐาน จากพระคัมภีร์เดิมที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะพยายามทำความเข้าใจ หลายท่านอาจจะมีข้อขัดแย้งในใจ นะครับไม่เป็นไรครับ ลองอธิษฐานดูขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะเมตตา แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปกราบไหว้รูปนั้นเราไม่นมัสการรูปนั้น แต่เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับว่าบัญญัติสิบประการบัญญัติข้อที่สองนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดถือไว้จริงๆนะครับ พี่น้องครับในวันพรุ่งนี้ เราจะมาดูข้อโต้แย้งเกี่ยวกับรูปของพระเยซูที่หลายๆคนติดไว้ที่บ้านนะครับ เพื่อที่เราจะเรียนรู้ เพื่อที่เราจะเพิ่มพูนความเชื่อของเรา เพื่อที่เราจะยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง และสมควร ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ ได้นำมาซึ่งความถูกต้อง แม้ว่าหลายครั้งเราเองนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของพวกข้าพงทั้งหลายเองขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วย ให้ข้าพงหลายพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้า และมีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระองค์ ปฏิเสธตัวเอง แบกกางเขนติดตามพระเยซูให้พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นเอกเป็นใหญ่เพื่อที่ข้าหลายนั้นจะรู้จักพระองค์อย่างที่ทรงเป็น และข้าหลายจะสามารถนมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง ตามพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับสารพัดทุกสิ่ง สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นจะมาถึงซึ่งการถวายชีวิตถวายตัวเองรับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องดำรงตนอยู่ในความศรัทธาจนถึงสุดปลาย และ พยายาม ด้วยความอุตสาหะ ที่จะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองทำในสิ่งที่ชอบพระทัยของพระองค์ กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ